ขวัดลงไปเจ้าสิกลหันกอไผ่ เดี๋ยว เฮาห่างก็เป็นหมิ่นหนึ่งนะมันคือโบราณ <coughs> สบายดีทุกคนสบายดีตอนสวยๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่นาดอนหอทุกคน มาย่ามกระทีบเขามาใส่ไว้วานนี่อันหนึ่งอยู่นาดอนหอนี่เขาใส่ไว้อยู่บนเขาเห็นนาแซงนะอัน วางเจ็ดอันมีอยู่แปดอันรวมเบิด จะคิดถึงหรือบ่ได้คุยเฮาบักใหญ่หนึ่งทุกคนเลยอยู่ในกอไผ่นั่นแหละมาก็สวยแหละแปดเก้าโมงแหละเพื่อแม่ขึ้นแต่ตลาดเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปยามกันเลย ถือกระไคร้เนาะเขามาใส่ไว้วานนี่ ปุ๊ ป่ามันแห้งแถวๆนี้เพราะว่ามันเป็นโคกเลย ควยบักใหญ่ทุกคนเลย เจ้าจะกลนกอไผ่พุ่นแหละ นี่กอไผ่ตายนี่นี่แต่แท้น้ำก็อยู่บักใกล้ๆหนึ่งแต่ว่าหนู ผูกมันขึ้นมา หาขวัดแถวนี้ ถือบ่ เขาเจ้าบอกเขาได้ ผู้ คุยเฮาบ้านเฮาเฮือนนี่มันก็ยังบ่กิน มันเป็นอย่างเฮาเอามันใส่ทุกคน มันดูโหมันขวัดมันมีแต่หูใหญ่ๆ มันคือบ่กินวะ มันขวัดใหม่ๆได้นี่ นี่ จี้มันมาใส่ยังบ่กิน ผู้มันขวัดลงไปผู้เจ้าสิกลหันกอไผ่ เดี๋ยวสิเก็บกระทีบก่อนทุกคน โอ้โต มันขวัดแต่นี่นี่เลยได้นี่มันบนกอไผ่นี่จนแป้นมาเที่ยว ผู้แล้วก็ไปสอดข้างนั้น เป็นขวยอยู่ บกินทุกคนเอ้ย ขวยเฮาบ้านเฮาเฮือนนี่ก็บกิน เดี๋ยวมือใหม่เขาจังมาเบิ่งอีกทุกคน เก็บกลับก่อนบัดนี้ ดู มันก็เที่ยวอยู่นี่เมื่อคืนนี่ มันแปลนอยู่นี่ อย่ามัน บ่อนกอไผ่อันนี้มันมาเห็ดคูปีทุกคน มันมาขวัดคูปีเลยนี่นะ เดี๋ยวมื้อหน้าเขาจะมาจอบมึงอีก หนูผูกนี่เอายากทุกคนเลย มันบ่อยากกินส่วนลายนี่ฮะใส่กระเพาะกะทินี่ ไปเดี๋ยวเราไปยามตัวไหนอีก อยู่หน้านั้นอีก คิดว่าสิได้หนูไปปิ้ง <laughs> มาฮอดแล้วทุกคน เราไปกู้มาทั้งพุ่นแหละ บ่นางตบแขนะเราไปกู้มาแล้วสองหลังไอ้นางตบแขนี่ บ่ถือทุกคนเลย ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้เบิ่งเลยทุกคน ถือว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศยาม เช้าเช้าสิว่าเช้าก็บ่เช้าเนาะใส่เบ็ดไว้ก็บ่ถืออีกนี่ บ่มีหยังกินเลย เดี๋ยวหลังนี่นี่ ฮะ บ่ลั่นหลังนี่กะ มึงรู้นี่ทางเที่ยวเสร็จนี่ เดี๋ยวห่างปะไว้พวกนี้ บกู้พวกนี้ มันเป็นหยัง ทางมันเที่ยวเลยทุกคน มันก็เที่ยวลงไปพู เบ็ดตัวนี้กะฮะ แมงชอนฮะ เห็นแต่ครึ่งหนึ่ง จักปลามันกินอะไร ได้บ่ได้ก็สิลงคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งเลยเนาะ ถือว่าเก็บเอาภาพบรรยากาศเนาะ เบ็ดลังนี่ ผัดคันเลย ใส่ผัดคันเลยลังนี่ โอ้หนามันจะสิดเลยทุกคน ดิ มันสิด มันยังมีรังอยู่นี่เขาใส่แมงซอน อ้าว หมอนี่ ขึ้นอยู่ทั้งโคกผู้ อะไรมันก็ขึ้นสูงแท้อันนี้ อ้าว ถือว่าน้ำบกเออน้ำบกเนาะ ผู้ น้ำบกเป็นกันอยู่ โอ้ย บ่ถึกลังนี่ อ๋อกบ กบโดดลงอีกแล้ว กบมะลีนี่นี่ แหละ เอาคือประมาณนะมันนี่ ไป พยายามลังต่อไปอีก ลมมาทางมานี่มานี่ ลมมาเตือนมาจาก โอ้ บ่อนนี้เข้าบ่เห็นบ่อนนี่ มันมาบ่อนนี้ทุกคน แต่กลับบ่มินโอ้มันกินเลยแหละ เออบ่อนนี้มันเที่ยวมา นี่ ใส่เข่า โอ้ เข้าห่างก็เป็นหมิ่นอย่างนั้นมันคือโบราณ มันไง มันกินเป็น ห่างมินมินกับโบราณ หนูตัวนี้มันฉลาดอะไร กินเลยขี่ใส่พ่อมอีก <laughs> นี่ขี่มัน กินขี่ใส่พ่อม ขี่ใหม่ๆเลย บนนี้อีกบัดนี้ นี่ก็ทางมันเที่ยวอีก แล้ว บ่กินอีกบ่นี่ก็ทุกคน นี่ แต่มีการแห่นมัน แห่นน้อยหนึ่งนี่ กาบมันนี่ลอกไปหน่อยหนึ่ง ปูมันขวด บนนะ ตัวนี้ห่างปลาไว้อีกตัวนี้ก็ หลังสุดท้ายแบบนี้ทุกคน มาอยู่พักห้องนะบัดนี้ เอามาใส่หลังเดียวนี่ มันนี่ก็เที่ยวอยู่แต่เป็นหูเก่า นี่ แปลนเบิดนี่ แต่มันบกินมันปะไว้นี่ หูจุดเกี้ยง แถวพายนี่คือเจ้าจะเฮ็ดอัน นาทรงนาแซงก็หลายเลยทุกคนโห อันนี้จะเป็นภาคหนึ่งอีกบ่แม่นภาคเฮาได้ ขึ้นไปปุ๊แล้วก็มักสลีทางพุ่นน่ะ บ่อนเฮาขึ้นไปดูดน้ำบางอันปีแล้วนี่หั้นแหละ มักสลีแถวน่ะเขาเจ้าปลูกสลี บ่อนบ่อนบ่มีน้ำก็ได้ดูดเอาทุกคนเป่งเขาบ่ได้นะหั่นเด้ ยามเบิดแปดอันทุกคนเลย เบ็ดก็บ่ถือ เบ็ดก็แอวขาดเบ็ดก็ได้ บ่มานทุกคนเลย อะ มานบ่มานก็สิลงนะทุกคน อย่าว่ากันเด้อทุกคนเพราะว่า หากินก็มือได้มือบ่หั่นแหละ ไป เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าทุกคน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเลย ติดตามเนาะบ๊ายบายพอกันคลิปหน้า บ่ได้เลย